بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم วันนี้การละหมาดตอนที่14นะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านศาสดาของเรา ได้เปรียบการละหมาด เสมือนแม่น้ำลำคลอง โดยท่านศาสดาได้กล่าวว่า อุปมาการละหมาด5เวลานั้น เสมือนดังแม่น้ำลำคลองอันกว้างใหญ่ ที่ไหลผ่านหน้าประตูบ้านของคนหนึ่งจากพวกท่านนบีได้เปรียบเทียบว่าการละหมาด5เวลานั้น เสมือนแม่น้ำลำคลอง ไหลผ่าน หน้าบ้านของผู้ที่ละหมาด เขาจะเข้าบ้านได้ก็ต้องผ่าน แม่น้ำลำคลอง ไม่ได้ข้ามด้วยสะพาน แต่ต้องเดินลงไปในแม่น้ำลำคลอง และก็ขึ้นไปบ้าน คำว่าผ่านในที่นี้ แม่น้ำลำคลองอันกว้างใหญ่ไหลผ่านประตูหน้าบ้านก็คือไม่มีสะพาน เราจะข้ามลำคลองไปบ้านด้วยกับการเดินลุยน้ำ นี่นบีเปรียบอย่างนี้ และท่านก็ทำการอาบน้ำในแม่น้ำสายนั้นวันละ5 ครั้ง เห็นไหม เราออกจากบ้านเข้าบ้านออกจากบ้านเข้าบ้าน ก็ต้องผ่านลำคลองที่กว้างใหญ่ เราก็อาบน้ำในแม่น้ำสายนั้นวันละ5 ครั้ง ฉะนั้น จะหลงเหลือขี้ใคร หรือสิ่งสกปรกอันใดอีกหรือ นบีจะเปรียบว่า ร่างกายของผู้ที่ละหมาดนั้นเป็นร่างกายที่บริสุทธิ์ ปราศจากหะดัษ เพราะเขา อาบน้ำละหมาด อาบน้ำชำระร่างกาย วันละ5 ครั้ง กับคนที่ไม่อาบเลย ใครจะบริสุทธิ์กว่ากัน อาบน้ำนบีถามว่าผู้ที่อาบน้ำวันละ5 ครั้งเนี่ย เขาจะมีขี้ใครหรือสิ่งสกปรกติดตัวเขาไหม ก็คงจะไม่มี เพราะอาบน้ำหลายครั้ง แน่นอนว่า ร่างกายของท่านนั้นย่อมสะอาดบริสุทธิ์ นี่คือคำสอนของท่านนบี ให้เราเข้าใจความหมาย เชกเช่นเดียวกัน ผู้ที่ทำการละหมาดอย่างสมบูรณ์ในทุกๆวัน วันละ5 เวลา แน่นอนว่าการละหมาดนั้น จะขจัดบาปต่างๆความผิดต่างๆของผู้ที่ทำละหมาด ให้หมดไป ด้วยการได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ นี่คือผู้ที่ละหมาด เว้นแต่บาปใหญ่ที่จำเป็นจะต้องทำการเตาบะห์ บาปเล็ก จะหายไปด้วยกับการละหมาด แต่บาปใหญ่ เช่นการดื่มสุรา นะการลักขโมย ต้องตอบัตตัว ต้องตอบัตตัวต่ออัลลอฮ์ นี่คือ นบีเปรียบเทียบการละหมาด หากเราละหมาดวันละ5 เวลา ก็ไม่ต่างจากการที่เราอาบน้ำวันละ5 ครั้ง ในแม่น้ำลำคลองที่กว้างใหญ่ ก็ไม่ต่างจากการละหมาดวันละ5 เวลา บาปที่อยู่ ในตัวของเราที่เป็นบาปเล็ก ก็จะได้รับการอภัยโทษ จากบาปเหล่านั้น เนื่องจากการละหมาดของเรา ยกเว้นบาปใหญ่ที่เราจำเป็นจะต้องตอบัตตัว ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์สำนึกในความผิดที่ได้กระทำท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวต่อไปอีกว่า เมื่อบุคคลหนึ่งได้ทำการละหมาด บาปต่างๆของเขาก็จะถูกนำมาวางไว้ที่ศีรษะของเขา คนคนหนึ่งละหมาด ความผิดต่างๆถูกนำมาวางไว้ที่ศีรษะ ทุกครั้งที่เขาทำการสุญูดทำการกราบ บาปต่างๆเหล่านั้นก็จะร่วงหล่นไป จนกระทั่งตัวของเขาสะอาดจากบาปเล็กๆทั้งหลาย นี่คือ การละหมาดที่จะทำให้ ผู้ที่ทำละหมาด มีความบริสุทธิ์ เป็นที่รักหน้าที่อัลลอฮ์ ง่ายไหม ง่าย แต่ บาปใหญ่นั้นจะต้องเตาบะห์ตัว ในความผิดพลาด ที่เรามีต่ออัลลอฮ์ เตาบะห์ตัวก็สอนไปแล้วนะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีม เราก็สำนึกในความผิดที่เราได้กระทำผิดพลาดไป และจะไม่กลับไปทำบาปอีกแล้ว นะจะมีโอกาสหรือไม่มีโอกาสก็ไม่ทำอีกแล้ว และหยุดพฤติกรรมที่นำไปสู่การทำบาปทันที นี่คือการ เตาบะห์ตัว ที่ ในหลักการศาสนาเรียกว่าเตาบะตันนาซูฮาก็คือการ เตาบะห์ตัว สำนึกผิดอย่างสุดจิตสุดใจ นะไม่กลับไปทำอีกแล้วเลิกทันที นะเสียใจในสิ่งที่กระทำแล้วก็เอื้อนเอ่ยด้วยวาจา ในการที่เรากล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอาซีมหรือยาวไปกว่านั้น มันมีหลายตัวบทในการ กล่าวตอบะห์ตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะวันนี้ก็ แค่เพียงแค่นี้ก่อน นะครับเปรียบการละหมาดเสมือนแม่น้ำลำคลอง เข้าใจไหม นี่คือคำสอนของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฝากไว้เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์